เรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวชนิภาประสานงาม
ดิฉันนางสาวอนุวรรณถือชัยค่ะ
ดิฉันนางสาวสวนีมีศรีค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง Google Sheet ค่ะ ความหมายของ Google Sheet นะคะ คือโปรแกรมที่ช่วยจัดการและวิเคราะห์ข้อมูลที่อยู่ในกลุ่มของ Google Drive ค่ะ สามารถจัดกลุ่มข้อมูลได้มากมายและพร้อมกับ AI ที่ช่วยให้สามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้ค่ะ จะคล้ายๆการใช้งานของ Microsoft Excel ค่ะ ซึ่งถือเป็นข้อดีของ Google Sheet เพราะทำให้เราสามารถใช้งานได้ง่ายและเป็นโปรแกรมที่มี เอ้ยที่ฟรีของอีกด้วยของ Google สเปรดชีตอัจฉริยะที่ทุกคนทำงานร่วมกันได้อย่างปลอดภัยเพื่อองค์กรที่ขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ชีตได้รับการออกแบบมาโดยคำนึงถึงความต้องการขององค์กรที่ยืดหยุ่นและมีความคล่องตัว ฟีเจอร์ AI ที่ช่วยให้มีข้อมูลเชิงลึกที่ถูกต้อง เพื่อทำการตัดสินใจทางธุรกิจที่สำคัญ นอกจากนี้ชีตยังใช้งานร่วมกับระบบภายนอกได้ ซึ่งรวมถึง Microsoft Office และยังขจัดความยุ่งยากในการใช้งานกับแหล่งข้อมูลต่างๆ ชีตสร้างขึ้นอยู่บนโครงสร้างพื้นฐานของ Google และจะมอบอิสระในการสร้างสรรค์ให้แก่คุณ พร้อมทั้งยังช่วยเก็บรักษาข้อมูลให้ปลอดภัยอีกด้วย
การทำงานร่วมกัน และการแชร์ข้อมูลอย่างราบรื่นนะคะ ไม่ว่าจะกำลังวางแผนกิจกรรม หรือแชร์ตัวเลขรายการ เอ้ย รายได้ล่าสุด ชีตก็ช่วยให้ทีมงานของคุณทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น คุณ คุณจะเพิ่มผู้ทำงานร่วมกันไปยังโครงการได้อย่างง่ายๆ เห็นและการเปลี่ยนแปลงแบบเรียลไทม์รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับการแก้ไขที่เกิดขึ้นขณะที่คุณออนไลน์ การดูแลควบคุมให้เข้มงวดอยู่เสมอด้วยการรักษาความปลอดภัยระดับองค์กรนะคะ เมื่อให้ชีตเนื้อหาของคุณจะได้รับการปกป้องอย่างต่อเนื่องโดยโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงของโลก จัดการสิทธิ์ต่างๆ ผ่านการเข้าถึงระดับบุคคลนะคะ กลุ่ม และโดเมนกำหนดวันที่หมดอายุเนื้อหา ปิดใช้ตัวเลือกการดาวน์โหลด การคัดลอก หรือการพิมพ์แก่ผู้ทำงานร่วมกันที่ต้องการค่ะ ใช้การควบคุมการปกป้องข้อมูลรั่วไหลเพื่อการเก็บรักษาข้อมูลอย่างละเอียดได้ถูกต้องปลอดภัยค่ะ การรับข้อมูลเชิงลึกให้ทันใจวิธีการขับเคลื่อนโดย Google AI ชีตช่วยให้ทุกคนในองค์กรค้นพบข้อมูลเชิงลึกที่มีประโยชน์จากข้อมูลต่างๆ ทางลัดในการใช้สูตรช่วยประหยัดเวลาและลดข้อผิดพลาดโดยการแสดงสูตรที่เกี่ยวข้องขณะที่คุณพิมพ์แค่คลิกปุ่มสำรวจ เพื่อดูแนวโน้มการแสดงภาพที่ปรับแต่งได้ คุณก็จะไปยังส่วนต่างๆของข้อมูลได้ง่ายขึ้น เพียงแค่พิมพ์คำถามลงไปในส่วนสำรวจ แล้วให้ Google AI เรียกดูคำตอบที่ต้องการค่ะ
ทำงานอย่างราบรื่นทั้งในชีตและ Excel นะคะ ชีตจะช่วยให้เปิดมิติใหม่ของการทำงานร่วมกันนะคะ คุณจึงไม่ต้องปวดหัวกับการหาไฟล์เวอร์ชันที่ต้องการ และมีสมาธิมากขึ้นในการลงมือ เปลี่ยนแนวคิดให้กลายเป็นความจริงค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลจากแหล่งที่มาหลายแห่ง ซึ่งรวมถึง BigQuery ชีตมีเครื่องมือทั้งหมดที่จำเป็นสำหรับการวิเคราะห์เปลี่ยนข้อมูลเป็นภาพนะคะ และรับข้อมูลเชิงลึกจากข้อมูลของคุณ และเครื่องมือในการเชื่อมต่อจะช่วยให้คุณประมวลผลข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆ ได้ทั้งในไฟล์ CSV Excel หรือรูปแบบไฟล์อื่นๆได้ค่ะ สร้างโซลูชันที่กำหนดเองเพิ่มความรวดเร็วให้ขั้นตอนการทำงาน โดยสร้างแอปสำหรับธุรกิจและระบบอัตโนมัติ ใช้ AppSheet เพื่อสร้างแอปพลิเคชันที่กำหนดเองเพิ่มเติมจากชีตโดยไม่ต้องเขียนโค้ด หรือเพิ่มฟังก์ชันรายการเมนูและ มาโครที่ต้องการด้วยแอปสคริปต์ค่ะ ต่อไปเป็นแบบทดสอบนะคะ ข้อ 1 ผู้เรียนต้องเลือกการแชร์แบบใดเพื่อให้คุณครูสามารถแก้ไขได้ค่ะ 1. Can Edit 2. Can View 3. Can Do 4. Can Suggestion ค่ะ ถูกต้องค่ะ ข้อ 2 นะคะ ผู้เรียนต้องเลือกการแชร์แบบใดเพื่อให้คุณครูสามารถแก้ไขได้ค่ะ 1. Google Doc 2. Google Sheet 3. Google Form และ 4. Google Sites ค่ะ
โจทย์เดิม แต่น่าจะถามว่าไอคอนมั้ง ไอคอนเนี่ยเป็นไอคอนโปรแกรมอะไรหรือเปล่า เอาไม่เป็นไรเอาตอบอะไรดูไอคอนก็ได้ ไม่ก็ถามเพื่อนไอคอนเนี่ยคือไอคอนอะไร ฮะ เอาเหรอ อ่ะข้ามข้ามอ่ะกูก็อะไรข้อนี้ตอบอะไรเมื่อกี้ข้อเมื่อกี้ตอบอะไร อ่ะไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรข้อสาม
โปรแกรมในรูปเรียกว่าอะไร 1. Google Doc พิมพ์เอกสารออนไลน์ 2. Google Sheet สร้างตารางคำนวณ 3. Google Drive พื้นที่ฟรีบนอินเทอร์เน็ต และ 4. Google Slide สร้างการนำเสนอออนไลน์ค่ะ ถูกต้องค่ะ ข้อ 4 โปรแกรมในรูปเหมาะสำหรับงานลักษณะใด 1. พิมพ์เอกสารออนไลน์ 2. สร้างตารางคำนวณ 3. พื้นที่ฟรีบนอินเทอร์เน็ต และ 4. สร้างงานนำเสนอออนไลน์ค่ะ ถูกต้องค่ะ โปรแกรมในรูปสามารถทำงานร่วมได้กับโปรแกรมใด 1. Word 2. PowerPoint 3. Excel ก็ SlideShare ค่ะ ถูกต้องค่ะ ข้อ 6 Google Sheet ใช้ทำอะไรได้บ้าง ถูกต้องค่ะ 7เมื่อเราต้องการดูงานที่เพื่อนแชร์ให้เราจะทำอย่างไร 1. เข้าไปที่เพิ่มเติมและเลือกรายการทั้งหมด 2. เข้าไปที่ล่าสุด 3. เข้าไปที่ขาเข้า 4. เข้าไปดูข้อความใน Google ค่ะ ผิดค่ะ เข้าไปที่ขาเข้าค่ะ ในการใช้งาน Google Sheet ข้อใดเป็นสิ่งจำเป็นที่สุด 1. ระบบอินเทอร์เน็ต 2. เครื่องคอมพิวเตอร์ 3. ต้องมีบัญชีผู้ใช้ Google และ 4. ต้องมีอีเมลใดก็ได้ ถูกต้องค่ะ ต้องมีบัญชีผู้ใช้ Google ค่ะ ข้อ 9 ข้อใดที่เราสามารถเปิดใช้ได้ใน Google Sheet ได้บ้าง ข้อใดที่เราสามารถเปิดใช้ได้ใน Google Sheet ได้บ้าง ข้อ 1 ถูกต้องค่ะ ข้อ 10 Google Sheet เปรียบเสมือนโปรแกรมใดใน Microsoft ตอบข้อ 2 ค่ะ กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ